เงินสมทบ 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 6,720 บาทนะครับ จะได้รับเงินบำนาญประกันสังคมต่อเดือนเท่าไหร่ คลิปนี้มีคำตอบกันครับ ก่อนอื่นนะครับ เราต้องรับรู้รับทราบก่อนว่าเงินกรณีชราภาพเริ่มมีการเก็บเงินสมทบตั้งแต่ 31 ธันวาคม 2541 เป็นต้นไป ก่อนหน้านั้นสำนักงานประกันสังคมไม่ได้มีการเรียกเก็บในส่วนของเงินกรณีชราภาพแต่อย่างใดนะครับ ดังนั้นผู้มีสิทธิ์รับกรณีชราภาพต้องมีการนำส่งเงินสมทบตั้งแต่ 31 ธันวาคม 2541 เป็นต้นไปนั่นเองนะครับ ก็เท่ากับว่าณปัจจุบันประมาณ 24 ปี เงินบำนาญชราภาพจะได้รับก็ต่อเมื่อจ่ายเงินสมทบครบ 180 เดือน สิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตนอายุครบ 55 ปี จะได้รับบำนาญชราภาพ20% ของค่าเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้ายที่ใช้เป็นฐานในการคำนวณเงินสมทบ ก่อนความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลง ถ้าจ่ายเงินสมทบมากกว่า 180 เดือน ให้ปรับเพิ่มอัตราบำนาญชราภาพขึ้นอีก1.5% ต่อระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบครบทุก 12 เดือนนั่นเองนะครับ ยิ่งจ่ายมากยิ่งได้รับบำนาญที่มากขึ้นด้วยตัวอย่างที่1นะครับ ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา 35 ปี จำนวน 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 6,720 บาทนะครับ ส่วนเกินจาก 180 เดือนคิดดังนี้ 35 ปีลบ 15 เท่ากับ 20 ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณ 1.5 คูณ 20 เท่ากับ 30% ที่จะได้เพิ่ม 20% เดิมบวก 30% ที่จะได้เพิ่มเป็น 50% 50% ของ 6,720 บาท เท่ากับเงินบำนาญที่คุณจะได้รับต่อเดือนคือ 3,360 บาท ตัวอย่างที่ 2 ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา 30 ปี จำนวน 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 6,720 บาทนะครับ ส่วนเกินจาก 180 เดือนคิดดังนี้ 30 ปีลบ 15 เท่ากับ 15 ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณ 1.5 คูณ 15 เท่ากับ 22.5% ที่จะได้เพิ่ม 20% เดิมบวก 22.5% ที่จะได้เพิ่มเป็น 42.5% 42.5% ของ 6,720 บาท เท่ากับเงินบำนาญที่คุณจะได้รับต่อเดือนคือ 2,856 บาท ตัวอย่างที่ 3 ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา 25 ปี จำนวน 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 6,720 บาทนะครับ ส่วนเกินจาก 180 เดือนคิดดังนี้ 25 ปีลบ 15 เท่ากับ 10 ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณ 1.5 คูณ 10 เท่ากับ 15% ที่จะได้เพิ่ม 20% เดิมบวก 15% ที่จะได้เพิ่มเป็น 35% 35% ของ 6,720 บาท เท่ากับเงินบำนาญที่คุณจะได้รับต่อเดือนคือ 2,352 บาท ตัวอย่างที่ 3 นะครับ ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา 20 ปี จำนวน 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 6,720 บาท ส่วนเกินจาก 180 เดือนคิดดังนี้ 20 ปีลบ 15 เท่ากับ 5 ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณ 1.5 คูณ 5 เท่ากับ 7.5% ที่จะได้เพิ่ม 20% เดิมบวก 7.5% ที่จะได้เพิ่มเป็น 27.5% 27.5% ของ 6,720 บาท เท่ากับเงินบำนาญที่คุณจะได้รับต่อเดือนคือ 1,848 บาท ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา 15 ปีจำนวน 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 6,720 บาท 20% ของ 6,720 บาท เท่ากับเงินบำนาญที่คุณจะได้รับต่อเดือนคือ 1,344 บาทนั่นเอง เรามาดูตัวอย่างอื่นๆนะครับที่อยู่ในตารางกัน อย่างเช่นส่งประกันสังคมมา 34 ปีได้เงินบำนาญ 3,259 บาท ส่ง 33 ปีได้เงินบำนาญ 3,158 บาท ส่ง 32 ปีได้เงินบำนาญ 3,058 บาท ส่ง 31 ปีได้เงินบำนาญ 2,957 บาท ส่ง 29 ปีได้เงินบำนาญ 2,755 บาท ส่ง 28 ปีได้เงินบำนาญ 2,654 บาท ส่ง 27 ปีได้เงินบำนาญ 2,554 บาท ส่ง 26 ปีได้เงินบำนาญ 2,453 บาท ส่ง 24 ปีได้เงินบำนาญ 2,251 บาท ส่ง 23 ปีได้เงินบำนาญ 2,150 บาท ส่ง 22 ปีได้เงินบำนาญ 2,050 บาท ส่ง 21 ปีได้เงินบำนาญ 1,949 บาท ส่ง 19 ปีได้เงินบำนาญ 1,747 บาท ส่ง 18 ปีได้เงินบำนาญ 1,646 บาท ส่ง 17 ปีได้เงินบำนาญ 1,546 บาท ส่ง 16 ปีได้เงินบำนาญ 1,445 บาท โดยประมาณนะครับ ก่อนจากกันนะครับ ผู้ประกันตนทุกท่านนะครับ ทราบหรือไม่ว่าผู้ประกันตนทุกท่านสามารถเข้าไปเช็คข้อมูลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลการนำส่งเงินสมทบ หรือการตรวจสอบสิทธิการรักษานะครับ ว่าอยู่โรงพยาบาลไหนอยู่สถานพยาบาลไหน หรือการขอเปลี่ยนสถานพยาบาล ประวัติสิทธิประโยชน์ทดแทนคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพ ประวัติการทำธุรกรรมผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ตรวจสอบข้อมูลใบเสร็จอิเล็กทรอนิกส์ หรือการแจ้งประสบอันตรายเนื่องจากการทำงานนะครับ และระบบทันตแพทย์ผ่านเว็บไซต์ www.sso.go.th นะครับ สามารถที่จะเข้าไปได้เลยนะ และใครไม่รู้ว่าเราส่งงวดนะครับ ส่งงวดมากี่งวด ส่งเงินสมทบมากี่งวด ก็สามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับเนี่ยสามารถเข้าไปดูรายละเอียดนะครับ ในส่วนของการคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพนะครับ เข้าไปดูว่ามีการนำส่งนะครับ มาตรา 33 ส่ง งวดละเท่าไหร่ ส่งเงินสมทบเท่าไหร่นะครับ เข้าไปดูได้เลย แล้วก็บำเหน็จตอนนี้นะครับ มันเท่าไหร่ ส่วนของนายจ้างเป็นอย่างไร ส่วนของลูกจ้างเป็นอย่างไร นะครับ หรือเข้าไปดูประวัติการใช้ ประโยชน์ทดแทน ไม่ว่าจะเป็นกรณีว่างงาน เจ็บป่วยหรือทันตกรรมก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับ ว่ามีการรับเงินกรณีว่างงานแล้วหรือยังวันไหนเมื่อไหร่รับกี่ครั้งแล้วนะครับ นะก็สามารถทำได้ เพราะนั้น ประโยชน์พวกนี้นะครับผู้ประกันตนทุกท่านสามารถเข้าไปดูได้เลยนะไปสมัคร สมาชิกโดยใช้รหัสบัตรประจำตัวประชาชนของทุกๆท่านนั่นแหละนะครับแล้วก็เข้าไปดูหรือนะครับสะดวกยิ่งกว่านี้นะครับผ่านแอดไลน์ SSO ไทยสแกน QR Code ที่อยู่ทางหน้าจอนี้ก็สามารถที่จะแอดไลน์เข้าไปเช็คได้เหมือนกันนะเข้าไปเช็คสิทธิ์ครบจบในที่เดียวผ่านแอดไลน์นะครับของประกันสังคมนะ เช็คเงินสมทบชราภาพเหมือนกันเงินสมทบผู้ประกันตนประวัติการเปลี่ยนโรงพยาบาลการแจ้งเปลี่ยนโรงพยาบาลการเบิกสิทธิประโยชน์อื่นๆหรือจะไปดูสิทธิประโยชน์มาตรา 33 39 40 วิธีการสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 มาตรา 40 การเบิกสิทธิประโยชน์ช่องทางการชำระเงินสมทบหรืองานทะเบียนและเงินสมทบมาตรการเร่งด่วนอื่นๆนะครับหน้าจอจะเป็นอย่างนี้นั่นเองนะครับเข้าไปดูได้เลยนะไปดูว่าเงินสมทบคุณเท่าไหร่แล้วเงินบำนาญชราภาพเท่าไหร่แล้วหรือไปเปลี่ยนโรงพยาบาลเองได้เลย นะครับ ก่อนจากกันนะฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับและใครมีเรื่องราวเกี่ยวกับประกันสังคมนะครับสามารถคอมเมนต์สอบถามกันเข้ามาได้คอมเมนต์สอบถามคอมเมนต์แลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับ ประสบการณ์ของท่านๆนะครับ คำถามของท่านๆจะเป็นข้อมูลที่สำคัญให้กับผู้ประกันตนคนอื่นๆนะครับได้ รับรู้รับทราบกันนะครับ คลิปนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้นะครับขอขอบคุณที่ติดตามกันมาอย่างยาวนานนะครับแล้วก็ติดตามกันทุกๆคลิปเลยนะครับสวัสดีครับ